เคล็ดลับอย่างง่ายนะครับที่จะทำให้คุณพี่ใส่เสื้อผ้าสวยไม่อ้วน แล้วก็ที่สำคัญน้ำหนักลดลงด้วย ทานง่ายๆ แค่วันละซองก่อนอาหารเช้า จะทำให้คุณพี่อิ่มง่ายขึ้น อิ่มไวขึ้นคุมหิวได้ตลอดทั้งวัน แล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องพึ่งยาลดน้ำหนัก น้ำหนักก็ลดได้กับบีลีฟกาแฟหญ้าหวานตัวนี้เลยครับสารสกัดจัดเต็มเต็มกล่องมากๆเลยที่ขึ้นทะเบียนอย.ฮาลาลถูกต้องตรวจสอบได้ ไม่มีความหวานที่ทำให้เราอ้วนขึ้น การันตีได้เลยว่าสินค้าตัวนี้ดีจริง เห็นผลจริง รีวิวลูกค้าเพียบเลยนะครับ ตั้งแต่น้ำหนักลดจริง คุมหิวได้นานตลอดทั้งวัน หรือไม่มีอาการข้างเคียงใดๆ ก็มีเลยครับสำหรับบีลีฟกาแฟหญ้าหวานตัวนี้ จัดโปรสุดคุ้มวันนี้ครับ สี่ กล่องแถม หนึ่ง กล่องในราคาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง โปรนี้คุ้มมากๆสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนัก แล้วก็ไม่อยากพึ่งยาแล้วก็เห็นผลจริง ตัวนี้แนะนำเลยครับ สี่ฟรีหนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ใครสนใจโทรหาเอ็มได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เจ็ด แปด เก้า เก้า สาม ครับ เอ็มฟรีค่าจัดส่งฟรีค่าเก็บปลายทางให้ด้วยสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักจริงๆ ห้าสิบท่านแรกตอนนี้โทรมาตอนนี้เลยนะครับ